บูธเขาที่เขาเตรียมมาเนี่ยสมมตินะฮะแบรนด์หัววัวคันไถส่งเสื้อมาสิบตัว ก็ตาแล้วคนที่นี่อายุไม่เกิน สิบหก สิบเจ็ด ปีหมองต้องใช้อะไรอย่างนี้เลยนะครับนะฮะดูหน้าค่าตากันแล้วนะสนุกได้และใกล้ สิบเอ็ด โมงผมจะถามว่าใครยังไม่ได้ของรางวัลกลับบ้านไปนั่นเองจ้ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่บูธหมายเลขหนึ่งครับบริษัทเพิ่ม
ของ โรงงานน้ำตาลมิตรผล
ใช่
ที่พวกเรารู้จักด้วยนะครับ ของปุ๋ยซอยเมทนะครับ
ย้ำอีกรอบหนึ่งใครที่บอกว่า วันนี้เขามาทำการตลาดทางด้านปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชกันแล้วที่นะครับนะพี่เขามาแนะนำครับมีชื่อแบรนด์ว่าปุ๋ย
แจกครับแจก
อุ้ยจะแต่งรัวๆเลยเหรอขอบคุณครับ
แจกรัวๆครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเพราะมีวิ่ง
ดังนั้นจะ มีใครกล้าถามไหมครับ เราเล่นเราเล่น ไม่อยากจะบอกเลยว่าเออ ตอบเลยนะอ่านเลยครับ ไม่ใช่ฮะ จ้า
อ่าเพิ่ม
ห้ารางวัล
เอาไปแจกทีหลังก็ได้นะพี่นะ
สุภาพบุรุษสามท่านสวมเสื้อเขาทับรับกลับบ้านได้เลยจากด้านหน้าเวทีสุภาพเชิญจ้าสุภาพบุรุษสองสุภาพสตรีสามครับสวมเสื้อเขาทับสวมทับเลยจ้า
อ่ะใส่ทับเลย อ่า
นี่ อ๋อไม่ไม่พี่ไม่ได้ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วใช่ไหมนิดนึง
แจกให้ใหม่พี่แจกให้ใหม่ ครับ เอาไปบริษัทนิดนึงนะฮะ นะตามสโลแกนเรานะครับ
ครับ หมดเนาะ ซอยเมด จ้ะ อาขออนุญาตเก็บผ้า
สามตัวเป็น อ่านี่นะครับทั้งหมดหกสูตรด้วยกันนะครับหกสูตรด้วยกันก็จะมียูเรียนะครับสิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับสิบห้า สามตัวนะครับสิบหก แปด แปดนะครับสิบห้า เจ็ด หก แปดแล้วก็สิบหก
ถุงหนึ่งอ่าเปลี่ยนรายการมาอาจารย์ดีกว่าน้ำยาอาจารย์รางวัลเบาไปให้น้ำหอมเลยขวดหนึ่งถามอะไรต้องตอบนะจ๊ะนี่รับบทเป็นอับดุลวันหนึ่งถามอะไรตอบได้นะจ๊ะแล้วก็ อีกหนึ่ง
โรงงานน้ำตาลที่กำแพงเพชรนะครับ
ครับ
โรงงานน้ำตาลที่
อย่างเท่เลยขอบคุณนะครับแสดงความ
ขอบคุณนะครับ